สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งอีกครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือปุย วันนี้เหล่าซือจะมาสอนเรื่องผลไม้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ สัปดาห์หน้ามีเรื่องใหม่มาสอนด้วยอ่าวันนี้เหล่าซือมีผลไม้มาสอนทั้งหมดห้าคำ เดี๋ยวมีคำว่าอะไรเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ ผลไม้ชนิดนี้มีวิตามินซีเยอะมากเลย เด็กๆน่าจะเคยทานใช่ไหมคะ หลายๆคนน่าจะชอบมากเลย มันคือส้มนั่นเองอ่าส้มภาษาจีนเด็กๆพูดตามเหล่าซือนะคะ จีจือ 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 แปลว่าส้ม เวลาเด็กๆจะทานส้มใช่ไหมคะ ต้องปอกเปลือกออกก่อน แล้วก็กินเนื้อมันแล้วก็คายเมล็ดทิ้งใช่ไหมคะอ่าที่สำคัญยังสามารถเอาไปทำเป็นน้ำส้มได้ด้วย เอาไปทำอะไรบ้างคะเด็กๆ ทำแยมผลไม้เอาไว้ทาขนมปังก็ได้ใช่ไหมคะ หรือเอาไปทำน้ำส้มปั่น เอาไปทำเป็นวิตามินซีเป็นเม็ดๆให้เด็กๆได้กินกันได้อีกด้วยอ่า ต่อไปนะคะ ต่อไปมันคือมะละกอ แต่มะละกอที่อยู่ในภาพเป็นมะละกอสุก พอสุกแล้วมันจะกลายเป็นสีส้ม เด็กๆรู้จักมะละกอตอนที่มันดิบๆไหมคะ ที่เขาเอาไปทำส้มตำอ่าตอนนั้นจะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ พอสุกแล้วจะกลายเป็นสีส้ม หวานอร่อยมากเลย เด็กๆพูดภาษาจีนตามเหล่าซือนะคะ มู่กวา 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 มะละกอ ต่อไปลูกสีม่วงๆเนื้อสีขาวมันคือมังคุดนั่นเอง เวลาเด็กๆจะทานนะคะ เหมือนเดิมต้องปอกเปลือกออกก่อน เปลือกมันเป็นสีม่วงใช่ไหมคะ เนื้อเป็นสีขาวๆ รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมากเลยอ่าเด็กๆพูดตามเราซื้อนะคะ มังคุดภาษาจีน ซันจู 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 แปลว่ามังคุด ต่อไป ลูกองุ่นนะคะองุ่นที่เด็กเคยทานมีสีอะไรบ้างคะ ที่เราซื้อเคยเจอมีสีม่วงแบบนี้ มีสีเขียวและมีสีแดงด้วยใช่ไหมคะอ่าเด็กๆพูดคำว่าองุ่นตามเราซื้อนะคะ ผูเถา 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 แปลว่าองุ่น ต่อไปลูกสุดท้ายแล้วนะคะ ต้นมันเป็นต้นที่สูงมากๆเลย มีตามริมชายหาด เวลาเด็กๆไปชายหาดหรือไปทะเลจะเจอต้นนี้เยอะมากๆเลย มันคือต้นมะพร้าวนั่นเอง เวลาเด็กๆจะทานมะพร้าวต้องปอกเปลือกออกก่อนนะคะ ข้างในสามารถกินได้ทั้งเนื้อแล้วก็น้ำมันอีกด้วยอ่าอร่อยมากเลย เนื้อเป็นสีขาวๆใช่ไหมคะ ส่วนน้ำก็หอมอร่อยหวานชื่นใจ คำว่ามะพร้าวภาษาจีนนะคะ เย่จือ เย่จือ เยจือ แปลว่ามะพร้าว จบกันไปแล้วผลไม้ทั้งหมดสิบเจ็ดลูกที่เราซื้อสอนนะคะต่อไปเราจะไปทบทวนตั้งแต่ลูกแรกจนถึงลูกที่สิบเจ็ดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์ที่เคยเรียนกันมาแล้วนะคะว่ามีลูกอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วไปพูดตามเราซื้อกันเลยค่ะ ผิงกัว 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 เฉาเหม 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 ซีกวา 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 อิงเถาอิงเถาอิงเถา เหลียนวู่เหลียนวู่เหลียนวู่ หงเหมาตัน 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 หมังกัว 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 เซียงเจียวเซียงเจียวเซียงเจียว ปอหลัว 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 หลิวเหลียนหลิวเหลียนหลิวเหลียน หลีจื่อ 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 ปอหลัวมี่ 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 橘子橘子橘子木瓜木瓜木瓜山竹山竹山竹葡萄葡萄葡萄椰子椰子椰子จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องผลไม้นะคะเราซื้อสอนทั้งหมดสิบเจ็ดลูกนะคะสิบเจ็ดลูกเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราซื้อมีเรื่องใหม่มาสอนด้วยแล้วเด็กๆรอดูนะคะว่าเราซื้อจะมาสอนเรื่องอะไรนะคะต่อจากนี้เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ วันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะก่อนที่เราจะไปเขียนหนังสือเดี๋ยวเรามาอ่านเล่มสีเขียวกันก่อนนะคะให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าเลขหนึ่งนะคะที่มีรถยนต์หนึ่งคัน หน้านี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วพอเด็กๆอ่านเลขหนึ่งแล้วก็เปิดไปหน้าต่อไปแล้วก็อ่านไปพร้อมๆกันนะคะพร้อมนะคะ อี 二三四四วันนี้เราซื้อจะสอนคำว่าซื่อซื่อแปลว่าเลขสี่นะคะเดี๋ยวเรามานับต้นคริสต์มาสกันก่อนว่ามีสี่ต้นจริงหรือเปล่าภาษาจีนนะคะ ต้องนับได้ถึงคำว่าซื่อนะคะ 一二三四อีกครั้งหนึ่งนะคะ一二三四อ่าต้นคริสต์มาสมีทั้งหมดสี่ต้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีเขียนกันนะคะวันนี้ค่อนข้างยากเลยเลขสี่นะคะดูซิว่ามีกี่ขีด เลขสี่นะคะจะไม่ได้เป็นขีดเหมือนเลขหนึ่ง สอง สามแล้วนะคะจะเริ่มมี โค้งมีตวัดด้วยนะคะอ่าเลขสี่มีทั้งหมดห้าขีดเดี๋ยวเด็กๆมาดูสิคะว่าเขียนยังไงนะคะพร้อมนะคะขีดที่หนึ่ง สอง ขีดที่สองเด็กๆดูนะคะขีดที่สองโค้งลงมาแล้วก็ตวัดแหลมๆขึ้นนิดนึง ต่อไปทำข้างในให้เรียบร้อยก่อนขีดที่สามขีดที่สี่และปิดเส้นสี่เหลี่ยมขีดที่ห้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขีดที่หนึ่ง สอง สามสี่ห้านะคะตัวซื่อ เดี๋ยวไปดูเล่มสีขาวแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าสิบนะคะหน้าสิบอ่าวันนี้นักเรียน มีเขียนคำว่าซื่อแล้วก็มีระบายสีกันเถอะมีระบายไอศครีมนะคะดูซิว่ามีสีแท่งจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามานับภาษาจีนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 一二三四อีกครั้งนะคะ一二三四อ่าไอศครีม เด็กๆชอบกินไอศครีมรสอะไรบ้างนะคะถ้าชอบสตรอเบอรี่นักเรียนก็ระบายเป็นสีชมพู ถ้าชอบช็อกโกแลตก็ระบายด้วยสีน้ำตาลหรือถ้าใครชอบแบบเป็นเรนโบว์โอ้โหหลายๆสีเลยก็ได้นะคะให้สวยงามจากนั้นนักเรียนใช้ดินสอเขียนตามรอยนะคะเลขสี่ทั้งหมดเก้าตัว อ่านักเรียนก็ใช้ดินสอเขียนเข้าไปเลยค่ะขีดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ห้านะคะมีทั้งหมดสองบรรทัดไม่ยากเลยนะคะเด็กๆค่อยๆฝึกเขียนนะคะ วันนี้ให้เด็กๆระบายสีไอศครีมให้สวยงามและเขียนเลขสี่นะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะเด็กๆใจเจียนบ๊ายบาย